ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับปา Pamalee8 อีกครั้งนึงนะคะ วันนี้มากันแบบหน้าสดค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวปามจะออกไปคาเฟ่ข้างนอก แล้วก็ออกจะไปเดินห้างสรรพสินค้าในวันหยุด วันนี้ทุกคนก็คือวันที่ 30 ธันวาคมนะคะ ก็ไม่รู้ว่าคนในระยองเนี่ยเขาจะออกแบบไปกลับถิ่นฐานบ้านเกิดเขาแล้วหรือยัง หรือว่ายังไง มีคนเยอะไหมอะไรเงี้ย ไม่รู้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกัน วันนี้ทุกคนเห็นรูปปกแล้วนะคะ ว่าปาล์มจะมารีวิวเป็น primer ค่ะ จากแบรนด์ odbo นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ปาล์มชอบมากๆเลยสำหรับ primer ของเขานะคะ ก็จะมาเทียบให้ดู 2 รุ่นนะคะ อันแรกก็จะเป็นอันเดิมค่ะ odbo Glowing Face Primer เป็น My Favorite of the Year นะคะ ทุกคนก็น่าจะได้ดูกันไปแล้วนะคะ ซึ่งก็ใกล้จีหมดแล้วนะ <laughs> ดูสภาพนะคะ กับอีกตัวที่ฮอไปเมื่อคราวที่แล้วนู้นๆนะคะ ก็คือ odbo ค่ะ Hydrating Matte Primer นั่นเองนะคะ มีขนาด 15 กรัมนะคะGlowing Face Primer เนี่ยจะมีราคาที่แพงกว่านิดหน่อยนะคะ แต่ราคาไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ อันนี้ odbo เนี่ยมีขนาด Glowing เนี่ยมีขนาด 18 ml ส่วนตัว Hydrating Matte เนี่ยมีขนาด 15 กรัมนะคะ ตัว Hydrating เดี๋ยวปั๊มอ่านคำเคลมของเขาก่อนนะ Primer เนื้อบางเบาเกลี่ยง่าย เนียนเรียบไปกับผิวช่วยเบลอรูขุมขน ช่วยปรับให้เรียบเนียนคุมมันระหว่างวันได้ดี ช่วยล็อกเมคอัพให้ติดทนนานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถลงก่อนและหรือหลังเมคอัพก็ได้ไม่มีส่วนผสมของแบบพาราเบนหรือแอลกอฮอล์ใครที่แพ้พวกพาราเบนหรือแอลกอฮอล์ก็น่าจะปลื้มจุยอยู่นะเดี๋ยวแกะให้ดูก่อน ไม่รู้ว่ามีคนเคยรีวิวหรือยังก็จะเป็นลักษณะหลอดแบบนี้นะคะ หลอดสีชมพูน่ารักมากๆเลยนะคะ วันนี้ปามจะออกไปข้างนอกเนาะก็จะฝั่งหนึ่งก็จะเป็น Glowing Face Primer My Favorite of the Year ของปาล์มและอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น Hydrating Primer นะคะ เราจะมาดูกันว่าออกไปข้างนอกประชนข้างนอกเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างจะมีความติดทนแค่ไหนอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าในส่วนของ รองพื้นเมคอัพส่วนอื่นเราจะใช้เหมือนกันนะคะเริ่มต้นที่ odbo Glowing Face Primer นั่นเองที่สุดของดิฉัน ที่สุดของความวิบวาวบนใบหน้า เหมาะกับคนผิวแห้งดูดิ เธอ คือมันใกล้จะหมดแหละแต่ก็ยังไม่หมดไงก็ถ้าเกิดว่าหมดแล้วก็ยังไงก็ซื้อต่อแน่นอน เพราะว่าชอบมาก ผิวแม่งสวยมาก ผิวมัน glowing face primer ที่บอกจริงๆนะคะ แต่ก็ลืมบอกว่าหน้าปาล์มเป็นไง คือปาล์มเป็นคนผิวแห้งเนาะทุกคนก็จะมีกระ มีรอยคล้ำใต้ตาที่หนักหน่วงมาก ริ้วรอยใต้ตาที่หนักหน่วงเช่นกันนะคะ แล้วก็แบบพวกรอยแมวข่วนรอยสิวอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ Glowing Face Primer มันจะลงไปแบบทั่วไปเลยนะคะ แต่ว่าในส่วนของฉันเป็นพริตตี้หรือเปล่าในส่วนของเยอะจังก็คือ Hydrating Primer เนี่ยมันจะลงเฉพาะจุด ซึ่งปาล์มเป็นคนที่มีริ้วรอยใต้ตามันก็จะลงในช่วงนั้น เนื้อจะเป็นแบบนี้นะคะ บอกว่าเนื้อเป็นแบบคล้ายๆโยเกิร์ตอะไรอย่างงี้นิดนึงนะคะ มันจะลงใต้ตาค่ะ เพราะว่าเป็นส่วนที่ เรียกว่าปาล์มตกร่องบ่อยอะไรเงี้ย เพราะว่าเรามีริ้วรอยใช่ปะล่ะ มันก็จะลงใต้ตาไปเป็นหลักนะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยออก เรายังแบบไม่คุ้นชินกับตัว Hydrating นะคะ ต้องบอกว่าปาล์มใช้ไปแค่แบบ2รอบเองมั้ง อันนี้เป็นรอบที่3อ่ะ ก็ยังแบบ เอ๊ะเอ๊ะอะอะอยู่อะไรแบบอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จะค่อยๆลงแล้ว ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะแบบ primer ที่มันจะมีคล้ายๆอารมณ์เหมือนซิลิโคน แต่ว่าก็ไม่เชิงซิลิโคนอะนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเกลี่ยไป มันจะไม่เหมือนตัว glowing face primer เพราะว่ามันจะมีความเป็นน้ำๆมากกว่านะคะ ตัวนี้พอลงเราจะรู้สึกถึงความเคลือบผิว มันจะเคลือบอยู่บนผิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนเรื่องเบลอรูขุมขนอะไรอย่างเงี้ย ปาเป็นคนไม่ค่อยมีรูขุมขนนะ แต่แบบเห็นปะ ไอ้ตรงที่มันเป็นริ้วรอยใต้ตาก็ถือว่าตื้นขึ้นประมาณหนึ่งนะ แต่ก็ไม่ได้แบบว้าวอะไรอะนะคะ อ่ะ ลงที่หน้าผวกด้วยหน้าผวกด้วยนะคะ เกลี่ยง่ายนะ มันจะเป็นเนื้อแบบมันๆนิดนึงในความรู้สึกของปาล์ม มันจะค่อยๆลงก็แล้วกันเนาะ แต่หลักๆก็คือจะริ้วรอยใต้ตาข้างจมูกแล้วก็มุมปากที่มันจะแบบว่าตกร่องง่าย เป็นคราบเป็นขุยเป็นแคร็กอะไรอย่างเงี้ยง่ายอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยพอสังเกตนะทุกคนก็จะเห็นว่าด้านที่ลง glowing face primer จะฉ่ำมาก ซึ่งปราบปลื้มโปรดปราน แล้วก็ฝั่งที่ลง hydrating matte primer ก็จะมีความ matte แต่ไม่ได้ matte จนแห้งแคร็กอะไม่แห้งแตกอะถือว่าเป็น matte ที่แบบโอเคมากๆเลยคือแบบ แต่มันก็จะเหมือนล็อกเขาไปอีกชั้นหนึ่งด้วย Makeup Setting Lock Setting Spray ของ odbo เหมือนกันนะคะ ใช้ไปประมาณหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะล็อกไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปแต่งหน้านะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะมี how to เป็นแบบว่าเร็วๆให้ก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวสามีอาบน้ำอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปฟิตเนสแล้ว เอ้ยไม่ใช่ จะไปคาเฟ่แล้วมันจะแบบชักช้าถ้าเกิดจะมัวเมาส์กันนะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 5:17 น.นั่นเองนะคะ ก็กลับมาจากการไปคาเฟ่ไปเดินห้างอะไรเรียบร้อยนะคะ ก็อย่างที่เรา รีวิวกันเนาะตอนเช้าว่าเราจะมาเปรียบเทียบเจ้า 2 ตัว primer จาก odbo นะคะ Glowing Face Primer และ Hydrating Matte Primer นะคะว่าทั้ง 2 ตัวเนี่ยใช้แล้วเป็นจะไดบ้างนะคะ เดี๋ยวบอกอีกครั้งนะคะว่าหน้าปาล์มนะคะเป็นคนที่ผิวแห้งนะคะ ก็ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วนะ ตั้งแต่แบบ 10 โมงจนถึงปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวซูมหน้ากันนิดนึง ฝั่งขวามือเป็น Glowing Face Primer นั่นเองนะคะ ส่วนฝั่งซ้ายมือเป็น Hydrating Matte Primer ค่ะ ก็ให้ดูผิวก่อนเนาะ เนี่ยฝั่งHydrating Matte Primer มันรู้สึกว่ามัน matte จริงอย่างที่ เดี๋ยวซูมให้ดูเป็นจุดๆไปเนาะ หน้าผวก หน้าผวก หน้าผากนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างสองฝั่งไม่ได้แตกต่างกันเนาะ ช่วงแก้มก็จะเห็นว่าฝั่งนี้มัน matte เนาะ ฝั่งนี้มัน glow ค่ะ โอเค ด้านจมูก ก็จะมีขุยคราบเป็นเรื่องปกติค่ะ จมูกขุยคราบเป็นเรื่องปกตินะคะ primer ที่เราลงใต้ตาที่เยอะกว่าปกติของ Hydrating Matte Primer นะคะ เนี่ยมันก็ตกร่องนะ แต่ว่าฝั่ง Hydrating Matte Primer มันเหมือนตกร่องน้อยกว่า เธอดูดิ อันนี้มันจะตกร่องมากกว่า อันนี้มันจะตกร่องน้อยกว่า ไม่รู้เป็นความคิดเอง แต่ว่ามันก็ยังตกร่องอยู่นะคะ เพราะว่าใต้ตาปาล์มเนี่ยมันมีริ้วรอยใต้ตาชัดเจนนะคะ ในส่วนอื่นนั้นไซส์เวลาลูบหน้าแล้วฝั่งนี้มันเนียนๆนะ ฝั่งนี้ก็เนียนๆเนียนเหมือนกันค่ะ ไม่แตกต่างกันเลยนะคะ แต่ในความรู้สึกคือฝั่ง Hydrating Matte Primer มันจะมีความ matte มากกว่า แค่นั้นเอง ส่วนความติดทนก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะ มาดูช่วงไรหนวดนะ ตรงนี้เนาะ มันจะมีขุยๆ เห็นไหมขุยๆ นิดนึงคราบๆนิดนึงอ่ะแต่คือ Hydrating Matte Primer มันมีนิดนึงเห็นไหมช่วงเนี้ย แต่ว่า Glowing Face Primer ก็มีค่ะ เนี่ย นิดนึง คาง มุมปาก ไม่ได้แตกต่างกัน <laughs> สองตัวนี้ไม่ได้แตกต่างกันเลย พอมาดูแล้วนะคะ แบบผ่านไประยะหลายชั่วโมงแล้วนะคะ ฉะนั้นใครเป็นคนผิวแห้งชอบความ glow ก็ไปนี่เลย odbo Face Glowing Face Primer ใครเป็นคนผิวแห้งผิวมันผิวผสม ใช้ได้เหมือนกัน Hydrating Matte Primer คืออันนี้มันจะ Hydrating เนาะก็คือเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงอะเพิ่มความชุ่มชื้นแหละให้กับผิวแต่มันก็ยัง matte อยู่ มันไม่ได้รู้สึกแบบว่า matte แห้งเลยสำหรับตัวนี้ถือว่าใช้ได้ดีไม่แตกต่างกัน แต่ส่วนตัวให้ภาษีตัว Glowing Face Primer มากกว่า เพราะว่ามันมีความ glow มีความฉ่ำมากกว่านั่นเอง แต่ถ้าใครเป็นคนที่ไม่ชอบหน้า glow หน้าฉ่ำก็ให้ไปตัวนี้นะคะ สลับกันใช้ได้เลยคุณสมบัติไม่แตกต่างกันเลยรู้สึกว่าผิวสวยเหมือนกัน แค่เลือกว่าจะไปทาง matte หรือว่าจะไปทาง glow เท่านั้นเองนะคะ เกลี่ยง่ายซึมไวเหมือนกันแต่ว่ายังไงก็เวลาใช้ primer ต้อง double cleansing นะคะ ก็คือใช้แบบ cleansing pad cleansing oil cleansing balm ก่อน แล้วก็โฟมล้างหน้า หรือว่าจะใช้แบบโฟมล้างหน้าอะไรต่ออะไรเงี้ย ก็คือแบบต้องเหมือนแบบล้างทำความสะอาดให้ดี ไม่งั้นเราจะอุดตันและเป็นสิวได้นะคะ สาเหตุจากการที่ใช้ primer และเป็นสิวมาจากความอุดตันค่ะ เราล้างหน้าไม่สะอาดนั่นเองนะคะ ฉันก็ต้องพิถีพิถันในการล้างหน้านิดหนึ่งนะคะ ก็คิดว่าสรุปให้ฟังแล้วเนาะ ใครชอบ matte Hydrating Matte Primer ใครชอบ Glow Glowing Face Primer odbo ดีเหมือนกันราคาหลักร้อยต้นๆ ไม่เกิน 200 ถ้าในแอปส้มแอปม่วงนะคะ ก็ไม่แตกต่างกัน คนผิวแห้งยังเชียร์ Glowing Face Primer เพราะว่านี้คือ my favorite of the year นะคะ ใครผิวมันก็ลองตัวนี้ก็ดูก็แล้วกัน เป็นของถูกและดี ราคาหลักร้อยต้นๆ เท่านั้นที่อยากจะแนะนำเพราะมันดีจริงๆอ่ะแก odbo แบรนด์ไทย เชื่อใจได้เลยว่าถูกกับผิวคนไทยแน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ไปล้างหน้าแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปามด้วย ตามมาเราโซเชียลมีเดียด้านหนึ่งค่ะ รีวิวจ้า by Pamalee Twitter หรือ IG ไปด้วยนะคะใครไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ไม่งั้นจะพลาดของถูกและดีราคาหลักสิบหลักร้อยต้นๆ ไม่เกิน 300 ไม่เกิน 500 แน่นอน ใครใจดีจะ donate ให้ปามกดปุ่ม Super Thanks ได้เลย ตรงนั้นจะเป็นรายได้ส่งตรงถึงปามนะคะ หรือว่าจะสแกน QR code มาก็ได้เช่นกันนะคะ ไม่สะดวกใจในการ donate สามารถดูโฆษณาโดยไม่กด skip ให้ปาล์มนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นรายได้เช่นกัน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบุย